สวัสดีค่ะน้องกระต่ายนะคะ วันนี้พบกันกับรายการนายอำเภอพาเที่ยว วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอนาเชือกนะคะ อยู่กับพี่กิติจันปุ่ม ผู้แทนนายอำเภอวันนี้ท่านจะพาพวกเราไปที่ไหนไปติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โบสถ์วัดหนองเลาแล้วนะคะ เราอยากให้พี่กิติช่วยเล่าประวัติความเป็นมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังหน่อยค่ะ
ครับ โบสถ์แห่งนี้นะครับโบสถ์วัดหนองเลานะครับ ก็อยู่ห่างจากอำเภอนาเชือกนะครับ ก็ 4 กิโลจุดโดดเด่นนะครับ ก็คือ โบสถ์นี้นะครับจะมีเพียง ประตูเดียวนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งตามความเชื่อโบราณนั้นนะครับการสร้างโบสถ์นั้นจะไม่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ แต่โบสถ์แห่งนี้มีความเชื่อว่านะครับการสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือจะไม่รับแสงแดดนะครับ ก็คือจะลักษณะเป็นผู้ให้นะครับ แล้วก็จะไม่รับสิ่งที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ พระประธานที่อยู่ด้านในนะครับ ก็คือพระ ประธานพระโพธิญาณนะครับ ซึ่งก็มี ลักษณะพิเศษนะครับ ก็ตามภาพนะครับที่ได้เห็นนะครับ แล้วก็ตรงกระดานด้านข้างก็จะมีนะครับการวาดภาพนะครับที่มีความสวยงามนะครับ ก็ขอฝากนะครับ นักบุญนะครับ หรือว่า ทุกท่านนะครับที่เดินทางมานาเชือกก็ คงไม่พลาดจุดนี้นะครับ เป็นจุดสำคัญที่ท่านต้องมาเยี่ยมชมของอำเภอนาเชือกนะครับ ก็คือ โบสถ์ หนองเลานะครับ หรือทางภาษาอีสานนะเขาเรียกว่าสิมมหาอุดนะครับ